สวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวถือว่าเป็นการสวัสดีปีใหม่นะครับขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะมีความสำราญคิดแต่สิ่งดีๆแล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆนำแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ เหมือนกับคู่นี้ที่จะมาร่วมรายการเราเปิดศักราชปีใหม่น่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคู่นี้พร้อมอยู่แล้วนะฮะคุณไดไดอาน่าคุณโรสศิรินทิพย์ครับเชิญเลยครับ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่เย้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ปีใหม่ก็แจ็คพอตแตกไง
ค่ะ
รับเลยรับเลย
รับเลยไม่ต้องเล่นเหรอคะขอบคุณมากค่ะ
สาธุสาธุ เฮ้ย สิบข้อถ้าถูกติดกันรับไปเลยเงินล้านก็ได้บ้านก็ได้รถก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกไป
ค่ะ
ทรูมูฟ สามจี Wi-Fi เลือกเลยไม่รอช้าหนึ่ง สองหรือสาม ตกลงหมายเลข
สองค่ะ
สองนะฮะถ้าสิบข้อแตกนะหมายเลขสอง True Move สามจี Wi-Fi สิ่งที่ได้ไปคือเป็น Toyota New Vios โอ้ บอกสรรพคุณเลยจอดอยู่ที่นี่นะฮะเป็น Toyota New Vios หนึ่งจุด ห้า จี Limited ท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตาที่ไม่ได้เลือกหมายเลขหนึ่งนะครับเป็น บ้านพักสอนหมายเลขสามที่ไม่ได้เลือกเป็นแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งล้านบาทตกลงรถไปข้างบนนะ
เพราะฉะนั้น ถูกต้องค่ะ
ไปเลยนะครับเชิญเลยนะดูภาพรวมนะครับเชิญหนาวละ ข้างล่างนี่รับผิดชอบอย่างใหญ่หลวงจะเลือก ตอบกอไก่ขอไข่อยู่ที่เราจะเลือกไม่ตอบก็อยู่ที่เราจะเปลี่ยนตัวก็อยู่ที่เรา
พี่ตาคะเวลาพี่ตายืนตรงนี้พี่ตาเคยเครียดมั้งไหมคะ
คะ เป็นผู้ที่สะใจมากเลยเวลาเห็นคนเล่นเนี้ยงุดงุดในตา
หนูเห็นแต่ละอาทิตย์ที่
แต่เปล่าหรอกถ้าเกิดไปอยู่ฝั่งนู้นนะไม่ได้เลย
สลับกันไหม
ไม่เอาไม่เอา น่ากลัวมากข้างนี้อย่าไปขึ้นเลยนะอันตรายมากข้างนี้เขามีลงของลงอะไรต่างบรรยากาศมันจะคุกรุ่นหมดเลยเลย
งั้นวันนี้ท่านพิธีกรขอเปลี่ยนเป็นข้างหนู
ไปข้างนี้เลย โน่นไปเลยข้างบนเลยคุณไหนเชิญเลยครับ โอ้โหเล่นของเลยอ่ะ จะเล่นยังไงให้ปลอดภัยกลับไปหรือว่าเล่นให้ถูกสิบข้อ
หนูขอแค่ถูกข้อแรกหนูก็ดีใจ
เออถูกต้องถูกต้องคิดทีละข้อพอผ่านทีละข้อมันจะได้ข้อสองผ่านข้อสองมันจะได้ข้อสาม
ค่ะ
อ่านะครับสิบข้อนะฮะเพื่อ Toyota New Vios นะครับพร้อมนี่คือข้อที่ หนึ่งครับ เริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ถามเรื่องอะไรดี เอาเรื่องใกล้ตัวเพราะว่าคุณไหนนี่ก็เชี่ยวชาญเรื่องแผ่นดินไทยเยอะแยะมากมายอยู่แล้ว <laughs> เกริ่นก่อนนะเกริ่นถ้าเราพูดถึงในเรื่องราวของการสื่อสารของผืนแผ่นดินไทยเรามีภูมิภาคต่างๆนะฮะถ้าชาวเหนือก็เรียกอู้คำเมืองอีสานก็ว่าวกันว่าวอีสานทางใต้ก็แหลงใต้แหลงแหลงใต้เคยได้ยินใช่ไหมแหลงใต้แหลงใต้คำว่าแหลงนี่แหละ
ค่ะ
แหลงแหลงแหลงถามว่าแหลง มันมาจากคำว่าอะไรกันแน่ มันพูดออกมาเป็นคำเดียวอย่างนี้แหละกอไก่ครับมาจากคำว่าแสดง หรือขอไข่มาจากคำว่าแถลง โอ้โหยากเลยนะเนี่ย จับเวลาครับ
แหลงใต้
อ่าแหลงใต้
ว่าวอีสานอู้คำเมืองอู้คำเมืองคือการพูดภาษาเมือง
อ่า
ว่าวอีสานคือการพูดภาษาอีสาน
อ่าแหลงใต้
แสดงไม่น่าจะมีการพูด แถลงคือการพูดเหมือนแถลงข่าวแถลงการมันจะมีการพูดเพราะฉะนั้นแถลงใต้น่าจะเป็นการพูดภาษาใต้
ฉลาดมาก
วิธีการคิดที่คิดอยู่เนี่ยเพื่อจะให้คุณรถเขาได้ยินเราพูดอยู่นะเขาเห็นเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ยตรงกระจกตรงข้ามนี่แหละแต่เราไม่เห็นเขาหรอก
นะคะศิรินทิพย์
เออประมาณนี้นะ
ใช่ค่ะ
โอเคประมาณนี้นะไปฟังเขานะ
ค่ะ
มีเวลาสิบวินาทีนะฮะสำหรับคุณโรสนะฮะพูดนำเสนอมาให้ชัดเจนแล้วคุณไดคุณเองจะเชื่อเขาเชื่อเราไม่เชื่อใครเดี๋ยวตัดสินได้อีกทีหนึ่งฟังเขาก่อนนะครับอ้าวคุณโรสสิบวินาทีนะครับมาแล้วครับ
ครับผม
เราภูมิใจมากที่มีเพื่อนฉลาดอย่างไดอาน่า <laughs> เราก็ใช่อย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่า แถลงแสดงแถลง
อะไรเนี่ยอะไรของเขาเนี่ยตกลงเขายังไงเนี่ย
อะไรอันนี้คืออะไร
เขาชี้อย่างเดียวเขาจิ้มอย่างเดียวเลยคิดว่าตรงกันอยู่ไหม
น่าจะตรงนะคะเพราะรถเขายังไม่คิดเลยค่ะให้หนูคิดก่อน
น่าจะสุดท้ายออกมาเป็นตรงกันอยู่ เออเออเอายังไงดี ตอนนี้ออกมาเป็นตรงกันอยู่
ค่ะ
อืมพร้อมไหมข้อแรก
พร้อมค่ะ
ไม่น่าพลาดใช่ไหม
ไม่น่านะคะ
ต้องถูกสิ
แหลงใต้แหลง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 เอาคำว่าแหลงมาจากคำว่าอะไรตอบว่าข้อ
ขอไข่แถลงค่ะ
มาจากแถลงนั่นเองนี่คือข้อที่หนึ่งมาดูผลเลยนะครับคำตอบนะครับ เห็นไหมเรามีดับไฟก่อนด้วยทำลายบรรยากาศก่อนให้มันเกิดบรรยากาศ เออคนเล่นรอผลคนเชียร์มันนะทูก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 คำตอบนะครับ
หนูอยากหนูอยากถามพี่ตาตอบมากเลยอะ
ว่าเวลายกตรงเนี้ยโดนโดนเขาจะเป็นยังไง
ใช่ ใช่
เวลาห่อปากนี่มันมันมาก มาดิหันมา ถูกต้องนะครับ โอ้รอดไป รอดไป
ผ่านข้อแรกแล้วสบายใจ
ผ่านแล้วข้อที่หนึ่ง
บอกแล้วว่าไดอาน่าเป็นคนที่ดวงดีมากนะคะโรสมาเป็นเพื่อนเท่านั้นคือจริงๆความหวังทั้งหมดอยู่กับไดอาน่าค่ะ
อ้าว พูดชัดมากเลยนะ พูดชัดมากเลยนะว่ามาไม่ทำอะไรเลยอ้าวมาอธิบายความว่าทำไมเป็นคำว่าแถลงแถลงเป็นคำที่มาจากภาษาเขมรเลยนะ หมายถึงการบอกเล่าหรือว่าแจ้งให้ทราบซึ่งเราใช้เป็นเหมือนกับเป็นภาษาไทยไปแล้วก็คือความหมายตรงๆกันแบบนี้เลยเมื่อออกสำเนียงตามสำเนียงคนใต้ก็ตัดเหลือสั้นๆก็เหลือแต่แหลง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 นี่แหละแต่จริงๆรากศัพท์ว่ามาอย่างนี้แหละวิเคราะห์ได้ดีมีสองช้อยเวลาไปไม่ถูกพยายามหาทางแล้วก็วิเคราะห์ไปแล้วก็จะเจอคำตอบเองหนึ่งข้อผ่านไปแล้วนะครับถูกต้องนะครับ เอาละหนึ่งข้อผ่านไปแล้วนะครับนี่คือข้อที่ สองครับดูนะครับว่าคู่นี้จะเริ่มต้นศักราชใหม่แจ็คพอตแตกประเดิมเริ่มต้นปีใหม่หรือไม่พาไปนอกเมืองกันบ้างแล้วไปต่างจังหวัด อยากไปไหนที่สุดตอนนี้
กลับบ้านค่ะ เครียด
ล็อกคอไว้ปิดประตูอย่าให้ไปไหน True Move สาม จี Wi-Fi พาไปที่หนองบัวลำพูก่อนห้ามไปไหนไปเลยครับ
วันนี้ยกสยามจะพาไปรู้จักกับจังหวัดหนึ่งที่อยู่ในภาคอีสานที่เคยเป็นเพียงอำเภอหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองบัวลำพูนั่นเองครับบริเวณพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำพูปรากฏหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์มานานนับพันปีตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ทำให้ในปัจจุบันมีการค้นพบแหล่งโบราณคดีมากมายนอกจากนั้นยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอย่าง อุทยานแห่งชาติภูเก้าภูพานคำ ที่สมบูรณ์ด้วยความงดงามของทิวทัศน์ริมทะเลสาบเหนือเขื่อนอุบลรัตน์และยังมีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ผู้คนจะหลั่งไหลกันมาสักการะบูชากันเป็นประจำด้วยครับ
ท่านผู้ชมสนุกสนานมากเลยยกเว้นคุณได
เครียดมาก
เขามาบอกอะไรเราเนี่ยเหมือนประโยคบอกเล่าแล้วก็หายไป
ใช่
พูดพูดแล้วเขาก็ไปเลยย้ำเตือนว่าเขานี่แยกออกมาจากจังหวัดอุดรธานีเดิมเขาอยู่ที่อุดรนะไดก็คือไดไดอาน่าชื่อก็คงมีที่มาที่ไป
ค่ะ
หนองบัวลำพูก็เช่นเดียวกันถามว่าหนองบัวลำพูชื่อนี้เขามีที่มามีที่มาจากอะไรถึงมาเป็นจังหวัดหนองบัวลำพูอยู่ในขณะนี้กอไก่ครับมาจากหนองบัวลำพูหนองบัวลำพูโอ้ยชัดอยู่แล้วดอกบัว หนองบัวลำพูหนองบัวลำพูฮือขอไข่ครับต้นลำพู ดอกบัวหรือต้นลำพูจับเวลาครับ
หนองบัวลำพู
หนองก็ต้องเป็นดอกบัวสิ
ถ้าเป็นหนองมันต้องเป็นหนองน้ำ หนองน้ำจะมีต้นไม้ไหมอะ หนองน้ำ หนองน้ำก็ต้องมีดอกบัว แล้วทำไมมีดอกบัวแล้วก็ต้องมีลำพูอยู่ข้างหลังอะ
สายพันธุ์ของดอกบัวหรือเปล่า
มันมีทั้งบัวมันมีทั้งลำพูอยู่ใน คำเดียวกัน แต่มันติดตรงที่ว่ามันมีคำว่าหนอง
อืม
หนองเนี่ยมันต้องมากับอะไรที่มันเป็น น้ำ หรือเป็นแอ่ง
แล้วไง
จึงเรียกว่าเป็นหนอง
ใช่
ในในสถานที่ที่มันเป็นแอ่ง มันจะต้องมีน้ำหรือมันจะต้องมีต้นไม้
เป็นดอกบัวหรือต้นลำพูอะไรมากกว่ากันไหมโรสก็จะได้ทราบ
หนูมึนค่ะ
มึนฟังเขาก่อนไหม
ฟังค่ะฟังค่ะ
แต่เราไม่บอกเขาว่าเราเอียงไปทางไหนด้วยใช่ไหม
อืม
แปลว่ามึนจริงๆมึนจริงๆคุณโรสคุณบอกว่าคุณจะพึ่งไดเดียน่าอย่างเดียวไม่ได้แล้วข้อนี้คุณจะต้องแสดงพลังแล้วสิบวินาทีคุณจะทำอย่างไร
ค่ะ
เชิญเลยครับ
เราคิดว่าน่าจะเป็นดอกบัวแต่ว่าเป่ายิงฉุบกันไหมมาเร็ว
ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา
เอา
อ้าว
ทำไมถึงคิดว่าเป็นดอกบัว
ก็หนองบัวดอกบัวมาก่อนแล้วลำพูมาทีหลังมันอาจจะเป็นลำพูอาจจะเป็นสายพันธุ์ของ
เอาละ มันมีเวลาสิบวินาทีไม่ใช่เวลาที่มาปรึกษาหารือกัน
ใช่เพราะถ้าเกิดว่ามันเป็นลำพูมันก็ต้องชื่อว่าลำพูหนองบัว มันต้องไม่ได้ชื่อว่าหนองบัวลำพู อะไรมาก่อนขึ้นก่อนสำคัญก่อนก็ต้อง
จะผ่านพ้นไปได้หรือไม่นี่เป็นเพียงข้อที่สองเท่านั้น
แล้วเราก็จะตายกันตั้งแต่ข้อสองนะคะ
ตอบว่าข้อ เครียดเนาะ
มากค่ะหนูอยากให้พี่ตาได้มายืนตรงนี้เหมือนหนูอะค่ะแล้วพี่ตา
ตอบว่าข้อแต่กดดันหนักเข้าไปอีก
ตอบว่าข้อ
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 เน้นเน้นเน้นขยี้แล้วก็พยายามเร่งเร่งรัด
คุณจะตอบว่าข้ออะไร
ไม่ต้องชี้นิ้วขนาดนั้นก็เครียดหนักแล้ว
หนูว่า ดอกบัว กอไก่ค่ะ
กอไก่ดอกบัว ก็เห็นตรงกับคนข้างบนคุณโรสดูผลนะว่าข้อที่สองเป็นอย่างไร คำตอบนะครับ
ไม่
ปีใหม่ศักราชใหม่จะแตกหรือว่า ข้อเดียวก็ไปซะแล้ว คำตอบนะครับ ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ต้องโทษ คุณโรสเนี่ยให้ข้อมูลมาดีมากเลยทำไมอะไรที่คิดว่าเอามันไงมาก่อนคำมาก่อนเนี่ยเหรอแค่นั้นเหรอ
ใช่ค่ะก็ส่วนใหญ่แล้วคำมันก็น่าจะเป็นอย่างนี้เออ
เอาง่ายๆแค่นี้เหรอเฮ้ยนี่มันยกสยามนะ
ใช่ก็ดอกหนองบัวลำพูก็แรกๆเราเราพยายามจะคิดว่าข้อแรกๆเนี่ยเออ
ใช่ใช่
จะต้องอ่อยจะต้องมีการอ่อยไว้บ้างมันไม่ควรจะยากเกินไปอ่
ใช่ค่ะ เรา เรา
จริงๆแล้วทุกข้อง่ายหมดใช่ไหมนะ
า
แหม
รอดตัวไป
ก็มีคำตอบอยู่ตรงนั้นง่ายๆทุกข้อดิ
เหมือนคุณครูเอ็นทาร์โอ้ยทำไมมันง่ายทุกข้อก็เปิด
คุณครูเขามีคำตอบอยู่แล้วอะ
เออคำตอบแล้วก็ถามไปอ่ะงั้นอธิบายเพิ่มเติมไปเลยนะฮะเมืองหนองบัวลำพูนะฮะตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มของเทือกเขาภูพานมีหนองน้ำขนาดใหญ่นะฮะชื่อว่าหนองซำช้างเต็มไปด้วยบัวหลวงทำให้ชาวบ้านตั้งแต่สมัยอดีตเรียกเมืองแห่งนี้ว่าเมืองหนองบัวลุ่มภูนะฮะหมายถึงเมืองที่มีหนองบัวอยู่ในลุ่มภูเขาภูคือภูเขานะฮะก่อนที่จะมาเพี้ยนเป็นหนองบัวลำพูสัญลักษณ์ประจำจังหวัดหนองบัวลำพูก็คือรูปศาลสมเด็จพระนเรศวรด้านหลังมีหนองน้ำที่มีดอกบัวหลวงขึ้นอยู่เต็มภูคือภูเขาไม่ใช่ต้นลำพูต้นลำพูไม่ทราบว่าที่หนองบัวลำพูมีสักต้นหรือไม่ ถอนใจอีกแปดครั้งแล้วบอกว่าถูกต้องนะครับสองข้อ เอาละผ่านต่อไปแล้วสองข้อนี่คือข้อที่สาม อืม
เครียดมาก
โอ้แล้วท่านจะต้องเครียดขึ้นไปอีก ชมก่อนแล้วท่านจะรู้ว่าท่านจะเครียดเพิ่มขึ้นท่านผู้ชมไม่ต้องเครียดดูคนอื่นเครียดแล้วเราจะมีความสุขอ้าวนำของมาครับเชิญเลยครับ เอาละ ท่านผู้ชมลองดูครับว่าเห็นอะไรคุณไดลองไปดูได้นะครับ เออว่าเห็นอะไรเดี๋ยวมาอธิบายให้ตรงกันก่อนก็จะมีเตาถ่านเตาถ่านด้านในเตาถ่านก็จะมีเห็นไหมเดี๋ยวนี้หยิบมาข้างนอกแล้วนะฮะดินเผาแผ่นใหญ่ที่เป็นรูๆช่องๆอยู่นะให้ไฟเนี่ยรอดขึ้นมา อีกอันนึงก็คือกำแพงเป็นกำแพงโบราณมีช่องเหมือนกันแล้วก็จะใส่เทียนหรือใส่ไฟเอาไว้ให้แสงสว่างในเวลาค่ำคืนแหม และเคยได้ยินคำว่า ช่องไฟไหม ช่องไฟ
เคยค่ะ
นะนี่เขียนดีๆสิหนังสือเขียนดีๆสิเป็นช่องไฟดีๆเออก็เคยได้ยินอีก เครียดแล้วนะ เข้าเป้าถามครับถามว่า ก่อนจะมาอยู่ที่ตัวหนังสือ ที่เป็นช่องไฟช่องไฟเนี่ยช่องไฟอันเนี้ยมันมาจากอันไหนระหว่างกอไก่ในเตาหรือขอไข่ในกำแพง
ตายแล้ว
มันเป็นช่องไหนครับ อ่าในเตาหรือในกำแพงครับจับเวลาครับ
เว้นช่องไฟเหรอ
ระหว่างเตา
ฮะ
กับสถาปัตยกรรมเนี่ย อะไรมันน่าจะเกิดก่อนกัน
โหดูวิเคราะห์ดิ
อย่างเช่นเวลาเราเราเรายกตัวอย่างว่าไอเต่าล้านปี
อืม
เราเรียกเขาว่าเต่าล้านปีเพราะว่าเขาช้าเหมือนเต่าล้านปี
มันนานแล้วเกิน
มันนานเหลือเกินเขาอาจจะแบบช้าเหมือนมดหรือช้าเหมือนอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นอะไรที่มาก่อน
เว้นช่องไฟในเตา
สมมุติว่าเอามาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการเขียน
อ่ะ
ที่อยู่ในหนังสือ
เว้นช่องไฟในเตา
มันก็ต้องมาจากอันนี้ล้วนๆ
ช่องไฟ ทำไม
เพราะไม่มีใครเขียนหนังสือเป็นกลมๆถ้าจะต้องใช้อย่างนั้นเขาก็ต้องเป็นช่องไฟในขนมครก ไม่ใช่ช่องไฟในหนังสือ
นี่เริ่มวิเคราะห์มั่วแล้วนะคะ
สมัยก่อนเราจะได้ยินว่ามันจะมีการเขียนบนกำแพงจะเห็นว่าเวลาเราไปในวัดหรือว่าในโบสถ์อ่ะเราจะเห็นว่าจะมีพวก
อืม
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ภาพ
จิตรกรรมหรือว่าภาพวาดบนฝาผนังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะเริ่มจากตรงนั้นก่อนแล้วค่อยๆกลายมาเรื่อยๆจนจนมาเขียนในพวกใบต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเอียง
จิตรกรรมฝาผนัง
ไปทาง วัดวาอารามมากกว่าเพราะว่าคนไม่น่าจะเขียน ในเตาน่าจะเขียนบนกำแพง
สู้สู้
พี่โรสเท่านั้นใช่ไหม
พี่รถ
เท่านั้นใช่ไหมสิบวินาทีนะพี่โรสเราได้มาแล้วสองข้อข้อนี้ช่วยหาหรือดลใจให้มันถูกเถิดอ้าวสิบวินาทีเชิญครับ
เราเห็นด้วยเพราะว่าเราคิดว่ากำแพงมันเว้นเท่ากันแต่ว่าไอ้กลมๆอ่ะอย่างที่ไดพูดมันมันไม่เท่ากันอ่ะแล้วเวลาเขียนหนังสือมันก็ ความสวยงามมันคือต้องเท่ากันถูกป่ะ
เขารู้ใช่ไหมว่าเขามีสิบวินาทีสามข้อแล้วนะ เขาไม่ใช่มีเวลามาอธิบายเขาต้องรีบ
รถ
เจาะเจาะเจาะมาเลย
ข้างหน้านะถ้าคุณจะตอบผมคุณก็ตอบเลยผมคิดว่าข้อนี้เพราะคุณอธิบายมาแล้ว
จะวิเคราะห์ยังไงต่อเชื้อเชิญ
พี่รถอะเห็นด้วยตลอดเลยนะ อันนี้เราเห็นด้วย
ต้องถูกสิ
ขอไข่ในกำแพงค่ะ
ตอบเลยเหรอ
ค่ะ
โอเคไม่ว่ากัน ช่องไฟที่เรามาบอกว่าเว้นช่องไฟช่องไฟมันก็มีที่มาจากไอ้ไฟที่มันอยู่ในกำแพงนี่เอง ตอบมาแล้วเรียบร้อยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่ถ้าเป็นก็สามข้อผ่านไม่เป็นก็จะได้หายเครียดสักที
ใช่ใช่
ตอบมาแล้วเรียบร้อย คำตอบนะครับ อีกหน่อยจะสุมไฟขึ้นมาข้างล่างด้วยให้มันร้อนแล้วเผาให้มันเกิดบรรยากาศเต็มที่เลย ดูนะครับว่าจะอยู่รอดต่อไปหรือไม่ ถูกต้องนะครับ โอ้โหจากอารมณ์ร่วมหรือว่าสิ่งต่างที่บอกมามันกดดันเหรอข้างล่างมันกดดันเหรอ
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเพราะว่าเวลาที่เราไปแล้วเราหวังสูงๆเนี่ยเรามักจะไม่ได้เราก็เลยอ่าเราก็เลยไปแล้วเราก็ไม่หวังแล้วเราก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นช่างมัน
เออ เออ อย่าอย่าไปคิดมากใช่ไหมอธิบายความว่าทำไมมันไปอยู่ในกำแพงแล้วมันเกี่ยวกับความเท่ากันหรือไม่ช่องไฟคือช่องที่อยู่ตามกำแพงวัดหรือกำแพงวังโดยจะเจาะเป็นช่องแต่ไม่ทะลุด้านบนโค้งสำหรับจุดไฟในตอนกลางคืนเพื่อส่องทางโดยช่องไฟตามกำแพงนี้จะมีระยะห่างเท่าเท่ากันไปตลอดทั้งกำแพงต่อมาคำนี้ถูกนำมาใช้หมายถึงช่องว่างระหว่างตัวหนังสือและช่องห่างเป็นระยะเท่าเท่ากันในการเขียนลายกระหนกอีกด้วยวิเคราะห์แบบไม่รู้ลึกไม่รู้จริงแต่ว่ามาถูกทางได้ทั้งคู่เลยผ่านไปแล้วอีกหนึ่งนะฮะสามข้อแล้วนะครับถูกต้องนะครับ โอ้โห ถือว่าอันนั้นก็เป็นช่องไฟนะแต่ว่าเออมันอาจจะใกล้ตัวเราก็ได้ไงมันเตาไงหรือไอ้ช่องไฟมันมีไฟโผล่ขึ้นมาเร่งไฟเท่ากันมันอาจจะเป็นไม่ได้เนี่ยไอ้ช่องไฟนั้นอาจจะไม่เคยเห็นแต่สุดท้ายก็ จัดการไม่สำเร็จนะรายการก็ยังแพ้อยู่แพ้อยู่ผู้เล่นยังถือว่าได้อยู่นะอ้าวเป็นการเริ่มต้นศักราชใหม่ปีใหม่ทางด้านนี้นะฮะทั้งคู่ยังได้อยู่ผ่านมาแล้วสามข้อเอาเวลาหมดหมดเวลาตามต่อพรุ่งนี้นะว่าจะเป็นคู่แรกแห่งปีใหม่แล้วแจ็คพอตแตกโดยที่เจ้าตัวบอกเฮ้ยไม่รู้เลยเราไม่เป็นเราไม่เก่งเลยนะพรุ่งนี้นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ